สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับอูอีกแล้วนะคะ วันนี้อูมาข้างนอกนะคะ ทุกคนมากับพี่ๆเขานะคะ ตอนนี้เราก็แวะกันกินข้าวนะคะ ก็พี่ๆเขาจะพาไปเที่ยวบางแสน <laughs> จะไปร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ ที่บางแฝบางแสนนะคะ ทุกคนนะ ก็ตอนนี้เราแวะมาทำธุระกันที่ปตทก่อน แล้วก็กินคงกินข้าวนะคะ ทุกคนนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ กินคงกินข้าวเสร็จแล้วก็
กินอะไรนะ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวที่บางแสนกันต่อนะคะ เจอพี่ศักดิ์ไหม เจอ
เห็นชื่อไก่ย่างอยู่ตรงนู้นอะ
อืมเดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างนะคะ
หกชิ้นหนึ่งร้อยบาท
หกชิ้นหนึ่งร้อยบาท เอาอันไหนอร่อยคะพี่
อะไรอร่อยอร่อยทุกไส้เลย
แนะนำหน่อย แนะนำหน่อย พี่แจ๋วเลือกเลย
ค่ะ
เผือกมีเผือกไหมคะ มีเผือกไหม เอาเผือกอันนึง
เนี่ยค่ะ
เอาเผือกแฮมพิซซ่า
แฮมพิซซ่าค่ะ
ถั่วแดง
ถั่วแดงค่ะ
ค่ะ
ไส้ครีมค่ะพี่
เอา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 
ไส้ครีมอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
เอาจะให้ทั้งสองร้อยอีกนะ
พี่เอาอะไรดีคะ
<laughs> อีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง
เอา
กล้วยช็อกไหมคะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต เฮ้ยไอ้กล้วยช็อกโกแลตค่ะพี่
เอากล้วยช็อกหรือช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตตัวเดียวกันค่ะต่างกันที่กล้วยช็อกจะเป็นกล้วยหอม
อ๋อ เอาช็อกโกแลตดีกว่า
เอาช็อกโกแลตนะ
โอเค อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะคะ โอปันยากิ
เขาเรียกอะไรนะ
โอปันยากิค่ะ
ขนมครกญี่ปุ่น
นมครกญี่ปุ่น นมครกญี่ปุ่น
ขนมครกญี่ปุ่น
ไม่หรอกเวลานั้นจะได้บอกเขาซื้อให้ถูก
อ่าหนูมาทุกวันจันทร์นะ
ถ้าจะได้มาหรือเปล่า อยู่พันใหม่นู่น
วันใหม่
นี่มาเที่ยวอยากเที่ยวไกลหน่อย
ไม่ไกลหรอก
กินกันให้เพียบเพียบไปเลยเหอะ
มีฝาประกบเหมือนขนมครกนะ
หืม
มีฝาประกบเป็นเหมือนขนมครก
เอาไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
รอก่อน รอก่อน อุ๊ยน่ากิน หากินยากขนมอันเนี้ย แต่ก่อนแถว แต่ก่อนแถวบ้านมีแล้วทีนี้เขาก็ไม่ขายแล้ว เราก็ตามหาอยู่
มาขายทุกวันจันทร์ค่ะตลาดนี้
วันจันทร์ใช่ไหมคะ ตลาดตรงนี้เขามีทุกวันไหมคะ
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
มีจันทร์ถึงศุกร์ โอเค ของกินเยอะมาก เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดพี่แจ๋ว <laughs> เห็นของกินอะไรก็อยากกินไปหมด
อยากกินไหม
ตลาดตรงนี้อยู่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกตลาดอะไรนะพี่แจ๋วตลาดปต
รถไฟ
ตลาดรถไฟ
ไก่ย่างใหม่ๆ
ของกินเยอะมาก อุ้ยนี่ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวแห้ง ของกินเยอะมากค่ะทุกคน แล้ววันนี้คนคึกคักมากด้วยนะ
ซื้อไปนั่งกินด้วยกัน
เอาผลไม้ไหม แกจะกินเปล่า
กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องยี่สิบบาทครับผมเนี่ยตั้งแต่ผสมมาเนี่ยครับยี่สิบตั้งแต่ส้มไปสามสิบห้าสิบร้อยหนึ่งครับผม
ไม่อู้ถือ
ได้หมดยี่สิบหมดเลยครับ
ไม่อู้ถือเองมา อู้ถือเอง
นี่เนาะ
ครับเลือกได้เลยครับไม่เลือกครับผมเลือกมาได้เลยครับผม
อันนี้กรอบนี่กรอบ
ครับเอาเลยยี่สิบเหมือนกัน เป็นหกสิบบาทครับ
แล้วอันนี้อันเท่าไหร่อ่ะ
สตรอเบอรี่ ครับผม
ละมุดเท่าไหร่
ละมุดยี่สิบเหมือนกันครับผมเอาด้วยไหมได้ครับผม
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ตอนกันนะตอนยี่สิบครับ
มันจะได้หมดหมดไปเลยไงอ่ะเหลืออะไรอีกไหม
เอาเอาเอาทุกอย่างครับอีกสักกล่องครับผม
อ่าอีกอ่ะคนเยอะไม่เป็นไร
เอาสักกล่องเอาสับปะรดหน่อยไหม
ไม่เอาสับปะรดทำไม่ชอบ
ครับ
มันกัดลิ้น
เอาอะไรอีกไหมอีกสักกล่องครับจะได้หมดหมด
อันเนี้ยเอาม่วงเออ
ได้ครับอันหวานแน่นอนครับ ได้ครับ
นั่นนั่น
หวานแน่นอนครับขอบคุณครับ
จะกินเหลือแล้วเนี่ย
ครับ ครับไม่เป็นไรฮะเหลือแบ่งข้างบ้านกินได้ฮะ
จะกินเหลือ <laughs> หมดหมดสุดท้ายก็หมดอยู่ดี <laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ซื้อซื้อเหมือน
ดูคนสิทุกคนคนเต็มเลยนะคะทุกคน ขายเยอะแยะ ของขายเยอะเสื้อผ้าก็มีจะเป็นโซนด้านหลังนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
สักเดินนำไปแล้วแน่เลย นี่เมื่อกี้ซื้อขนมต้มร้านนี้ไปนะคะ กับขนมกล้วย เดินตรงทางนี้ไหมพี่แจ๋ว พี่ศักดิ์ไปไหนแล้วล่ะ เออแกออกข้างนอกนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะหลังจากนี้เราจะเดินทางไปบางแสนกันนะคะทุกคนไปเที่ยวบ้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ ไปค่ะทีนี้ก็เดินไป ขึ้นรถนะคะ พอดีวันนี้คนเขามาเยอะมากเราก็เลยได้ไปจอดรถกันไกลหน่อยนะคะ ทุกคน ไปจอดรถตรงสวนรถไฟนะคะ ก็เลยต้องเดินเดินไป
มีน้องมีมีน้องอยู่คนหนึ่งมันลาพักร้อนมาเลยนะ
อ๋อ ขาวๆนะ
มาถึงแล้วนะคะที่ร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ มาถึงเราก็เจอเครื่องบินแล้วก็เจอเจ้าตัวไดโนเสาร์ยักษ์อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ เพื่อนๆคือแบบตื่นตาตื่นใจมากๆ แล้วก็ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินข้างในกันนะคะ
เสียวจังมันมันแกว่งกัน
ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านป้าบุญคาเฟ่นะคะ ตรงนี้มี ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะทุกคน
กระเป๋าตังค์มาไม่เป็นไร
อะ ตรงนี้มีเป็นโซน โอ้ใหญ่มากทุกคนมีเครื่องบินมีแบบไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครพาแบบมีเด็กๆพามาก็มี มี เป็นเครื่องเล่นให้เด็กเล่นได้นะคะ ทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม เป็นซุ้มเป็นซุ้มนั่งกินข้าวนะคะ ริมน้ำนะคะ ทุกคน โอ้ ใหญ่มากเลย ตอนนี้เลย ตอนนี้ว่าจะเดินหากินกาแฟกันก่อนนะคะเนี่ย กาแฟอยู่ตรงไหน <laughs> เดินหากาแฟกัน โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน คนก็เยอะหาที่จอดรถไม่มี มีพาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะคะทุกคนนะ ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่นตรงสนามเด็กเล่นกันเพียบเลยค่ะทุกคน
นั่นไงคาเฟ่อยู่ข้างบน
เดี๋ยวนี้เราไปหากาแฟกินก่อน <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อยู่บางแสนนะคะ ป้าบุญคาเฟ่นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครมานะคะ อู้ตรงนี้มีไดโนเสาร์ด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนมีไดโนเสาร์ด้วย ขยับได้ด้วย มีไดโนเสาร์อยู่ทุกจุดเลยโอ้ตรงนี้เป็นบ่อมีปลาค่ะทุกคน ตรงนี้จะมีปลา เดินไปได้นะคะทุกคนนะ อันนี้คือเครื่อง นี่คือเครื่องอะไร เครื่องทำความสะอาดเหรอโอ้เข้ามาข้างในแล้ว มัทฉะลาเต้ค่ะ
มีอะไรแนะนำ
แนะนำลูกค้าชอบแบบไหนคะ
ฮะ
ลูกค้าชอบแบบนมหรือเป็นรูปโซดาดีคะก็จะมี
เอาอเมริกาโน่ร้อน
ร้อนนะคะรวมบิลเลยไหมคะรวมโจ๊ก
รวมบิลเลย
มัทฉะลาเต้หวานยี่สิบห้าค่ะ
มัทฉะลาเต้เรายังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมคะ
นี่นี่ต้องดูนี่
ขออนุญาตนะคะลูกค้า
ป้าบุญมะพร้าวชาเขียวมะพร้าวชาเขียว
มีอะไรบ้าง
เมล็ดคั่วเข้มเกรดพรีเมียมโกโก้นมสดช็อกโกแลตคาราเมลชาเขียวนมสดเนี่ยมีแต่มีแต่กาแฟอัลมอนด์สดเอ้ยอุ๊กับกาแฟนี่
หืม เอากาแฟอัลมอนด์ก็ได้มั้ยอุ๊ย
นี่ไงลาเต้ก็คือชาเขียว
เออ เออป้าบุญชาเขียวเออเดี๋ยวนะ
ประมูลชาเขียวชาไทยก็จะเป็นเฉาก๊วยค่ะลูกค้าเป็นปั่นค่ะเมนูปั่น
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือกาแฟ
ใช่อันนี้ก็ก็แอลมอนด์ค่ะ
อัลมอนด์ เออเอาอันนี้แหละกาแฟ
เอานี้เอานี้ เอากาแฟอัลมอนด์เหมือนกันค่ะ
เออสอง
สอง
ระดับความหวานเลือกได้ไหมคะ ไม่ได้
ค่ะ
เอาเอาปกติก็ได้ค่ะ
มันเป็นน้ำแอลมอนด์เลยค่ะลูกค้า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
กินไอติมด้วยได้ไหม ไอติมก็น่ากิน โอ้โห เค้กก็น่ากินค่ะทุกคน มีหลายอย่างให้เลือกมากๆเลยค่ะ โอ้มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย แล้วลานตาเลือกไม่ถูกเลยค่ะทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนั่งด้านในนะคะ อยากกินไอติมด้วยอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็มาสั่งเพิ่ม
ไปกินก็ได้นะ
เอาเอาอะไรเปล่าเอาอะไรเพิ่มไป มาเอามาเอาเลย
ฮะ
นี่ตรงไปไปไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าพี่แจ๋ว
ขายที่ปลา
ที่ปลา
เออเนี่ยเดินลงเนี่ย
โอ้เยอะมาก
เนี่ยเป็นทางแล้ว
เอาสุดรอบทางนี้
พี่เจ๋วมองกล้องอย่างเดียว
จะมองกล้องอย่างเดียวนะ
เอาถ่ายเลยมันปางวิ่งมา
เอาแย่ไปนะ เอาพี่จะหันหน้ามาอย่างเดียวเลยหันหน้ามาอย่างเดียวเลย ยืนตรงๆพี่เจ๋ยืนตรงๆ นี่สุดมาล่อทางนี้ ล่อล่อมาล่อมา
เยอะมาก
ไปถ่ายไหม
ไดโนเสาร์มีอยู่ทุกจุดเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ขยับได้ด้วย
นี่นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้
<laughs> ตัวคนอยู่คนตัวนิดเดียว
ก็ไดโนเสาร์มันตัวใหญ่อะ
ได้ป่ะ
ทุกคน
ที่มันขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้มันเลยมองไม่เห็น
มีไดโนเสาร์
อยู่ข้างบนนี้ สีมันแดงๆเหมือนกันมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น
น้องเต่าค่ะน้องเต่า วาร์ปมาทะเลบางแสนนะคะ มาหา อะไรกินกันนะคะทุกคน วันนี้มาวันจันทร์คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะนั่งเป็นเต็นท์แบบนี้ยาวไปเลยนะคะทุกคน
ห้าคน
ห้าคนนั่งตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้ห้าคนกี่กี่บาทละ อย่างนี้คนละห้าสิบแล้วเหรอ
มันไม่ค่อยเหมือนตำไทย
สั่งส้มตำมากินนะคะ มีตำไทยแล้วก็
มันไม่แดงใช่ไหม ใช่มันไม่สีออกแดงๆอ่ะ
ตำปูปลาร้า
มันเป็นเหมือนปลาร้า
น้ำครกปลาร้าสับ
โอ้
อืม
ปลาเพียบเลยเนี่ยเธอไปยิงกับปลา
ไอ้อู้เผ็ดมากเลย
เอาเหรอ ลืมบอกเขาว่าไม่เอาเผ็ดมาก ไม่ได้บอกคันไอความเผ็ดเขาเลย
เผ็ดเผ็ดเกิน เผ็ดเหรอ เผ็ดมากเลยพี่เจ๋ว
แล้วข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวเขาไม่เอามาให้เราเหรอ
เด็กกินไม่ได้อะ เอาข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วยไหมข้าวเหนียวไม่มีหรอ
เฮ้ย ข้าวเหนียว
คิดแล้วใช่ไหมคิดเงินแล้วใช่ไหมข้าวเหนียว
ลองเผ็ดไก่อร่อยอ่ะอุ๊ อืม โอ้เผ็ดมาก
เผ็ดไหมพี่เจ๋ว
เพื่อไม่เผ็ดนะ
ไม่เราไม่เผ็ด <laughs> อะไรว่าเราไม่เผ็ด
เผ็ดเผ็ดมาก เผ็ดมาก ทำไมเขาไม่เผ็ดกันอ่ะ
แต่พี่กินเผ็ดนะพี่ก็บอกไม่เผ็ดเลย
พี่เจ๋วกินกินไม่เผ็ดเหมือนกันนะ
ไม่เอาเผ็ดเลย
เผ็ดมากเผ็ดเจ็บเจ็บลิ้นเลยอ่ะ
มาต่อกันที่ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดปลานะคะ ทุกคนเขาจัดแบบว่าเป็นเหมือนแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนะ นี่มีดอกซากุระด้วยนะคะ เขาจะจัดแนวแบบว่า สไตล์ญี่ปุ่น ยังไม่เคยมาเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกที่มานะคะ ก็จะเป็นแบบขายของกินเนาะ ของกินเยอะอยู่นะคะทุกคน เขาตกแต่งร้านตกแต่งแบบสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไอติมได้ค่ะ กิน กิน
โอ้ยดีจังเลยโอ้ยมีแต่ของกินทั้งนั้นน่ะ
ตอนนี้ยังเป็นของหวานอย่างเดียวตอนนี้ นี่ร้านนี้ก็น่ารัก พี่ปิวถ่ายรูปตรงนี้ไหม เขาจัดร้านสวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้ทำเหมือนเป็นแบบว่าไฟแดงนะคะทุกคนเป็นข้ามถนน เป็นเหมือนข้ามถนน
เดินไวแรง
ไฟนะ
นั่งเป็นท็อปไปแล้ว
พี่แจ๋วบอกจะกินไอติม <laughs> ของกินแบบเยอะนะพี่แจ๋วเนาะ
อืมของกินเพียบเลยอ่ะ
แล้วเขาจัดร้านจัดอะไรดูน่ารักน่าซื้อดีอ่ะเนี่ยอย่างร้านอย่างเงี้ยดูดิน่ากินอ่ะ
อืม
อันนี้อะไรเป็นเป็นเนื้อแต่เราไม่ไหวละ
มันไม่ไหวแล้วอ่ะมันโห
นี่นี่ขนมทาโกยากิ
อืม
กลางเขาเปิดกลางคืนใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยน่าน่าจะเปิดกลางคืนเนาะ
คืนเปิดคืน โอ้โหก็ต่อมันก็กิน
แต่ว่า
น่ากินหมดแต่เราอิ่มแล้ว
นี่ไงพี่ไอติมพี่แจ๋ว เอาไหม
บ้าเราไม่ไหวแล้ว
ไอติมเอาไหม โมจิ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นทำเหมือนแบบว่าพี่แจ๋วมาถ่ายรูปตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็นมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่แจ๋วก่อน โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เอาแบบแนวนี้ก่อน เดี๋ยวพี่แจ๋วเอาแบบแนวนี้ค่ะ โอเค ตรงนี้แบบว่าเหมือนเป็นญี่ปุ่นนะคะ ตกแต่งสวยมาก มุมถ่ายรูปเยอะ อันนี้เป็นหมาที่คอยเจ้าของ
ใครใครอยู่ล่ะจ๊ะ
หมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบที่คอยเจ้าของแบบ แต่ว่าเจ้าของเขาตายไปแล้วอะไรเงี้ย หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่มีที่นั่งกินก็จะออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น มีต้นไผ่
เยอะอะเนาะ
กลางคืนคนน่าจะเยอะค่ะ สวยมาก อ่ะพี่ศักดิ์ถ่ายรูปคู่กับพี่แจ๋วไหม
ไม่เอา
<laughs> สวยมากๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาเที่ยวบางแสนก็แวะตรงนี้ได้นะคะทุกคนนะ เขาน่าจะแบบว่าเปิดช่วงกลางคืนนะ คนน่าจะครึกครื้นนะคะกลางคืน แต่วันนี้เราก็กินกันจนเยอะแล้วอิ่มมากๆเลย พอมาถึงตรงนี้แล้วแบบเห็นของกินก็อิ่มอยู่นะ อิ่มของกินอยู่เลย นี่เขาจะมีที่นั่งให้ให้นั่งกินกลางคืน
หนังไก่เขย่ากรอบ
โน่นพี่ศักดิ์ไปทางนู้นละ
มัน
ทุกร้านเขาจะมีโต๊ะให้นั่งเนาะ สะดวกเนาะ โอ้ น่ากินนะ สตรอเบอรี่ ของฝาก อู้
เรื่องทาน
หอยเม่น พี่ศักดิ์เคยกินไหม อูก็ไม่เคยกิน ไม่เคยรู้เป็นไง
สั่งสดๆเลยถ้าอยากกินก็สั่ง
หืม
ที่เอาเลยตัวไหน
อะไร
หอยเม่น
หอยไม่บ้าง แล้วแต่
หอย หอยค่ะทุกคน หอย มีข้าวหลามนะคะทุกคน ข้าวหลาม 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 อันนั้นม้วนอยู่
เนี่ยรู้ก็หลามเนี่ยซื้อไปฝากกันใจกัน
ข้าวหลามอันเท่าไหร่คะ
ละร้อยจ้ะ
มันเป็นข้าวดำเหรอคะข้างใน
จะมีขาวดำค่ะคละกัน แบบดำล้วนก็มีนะขาว
ฮะ
ดำล้วนก็มีค่ะแบบไม่ผสม
เอาชุดหนึ่งค่ะ ได้ข้าวหลามแล้วก็ได้น้ำผลไม้นะคะทุกคน อุ้ยอันนี้ก็เครป น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นขนมปลาโอปันยากินะคะ ขนมปลาโอ โอ้ที่นั่งเยอะมาก มาไม่ต้องห่วงเลยนะมีที่นั่งให้กินเยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากๆเลยแต่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญมุมถ่ายรูปเขาเยอะมากๆ นี่อย่างนี้นะคะ เหมือนมาญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน พี่ๆพากันถ่ายรูปกันนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปเลยมัวจะถ่ายวิดีโอ